ขั้นตอนที่ 5 การขายสินค้าค่ะ มาที่ขายค่ะ เลือกข้อ 3 ใบสั่งขาย กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่ใบสั่งขาย ใส่วันที่ค่ะ รหัสลูกค้า เลือกเป็นเบเกอร์นะคะ รหัสสินค้าค่ะ เป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ตัวที่ 1 นะคะ จำนวน 5 ตัวค่ะ ราคาต่อหน่วย 350 บาทค่ะ ตัวที่ 2 เป็นตู้เก็บเอกสารค่ะ จำนวน 5 ตัวเหมือนกันค่ะ ราคาต่อหน่วย 270 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ จากนั้นกดแก้ไขค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น 7.3% นะคะ กดบันทึกค่ะ แล้วมาที่ขายนะคะ เลือกข้อ 4 ขายเงินเชื่อ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่เอกสาร ใส่วันที่ค่ะ รหัสลูกค้าเบเกอร์ค่ะ ใบสั่งขายที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ โต๊ะวางคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่งทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตู้เก็บเอกสารค่ะ ส่งทั้งหมด 5 ตัวเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปรับชำระหนี้กันนะคะ มาที่การเงินค่ะ เลือกข้อ 1 รับเงินค่ะ มาที่ข้อ 5 ค่ะ รับชำระหนี้ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่ใบเสร็จค่ะ เปลี่ยนวันที่ค่ะ รหัสลูกค้า เราจะรับชำระของเบเกอร์นะคะ กดเลือกค่ะ เป็นจำนวนเงิน 3,243.14 นะคะ เลือกค่ะ ยอดเงินไม่เรียบร้อย กดแก้ไขค่ะ ใส่ยอดเงินสดค่ะ กดบันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การขายสินค้าค่ะ